สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้บุ๋มสิพาพี่พาน้องเนาะจ้าเฮ็ดอัน จักสิเอิ้นว่าเมนูอิหยังดอกจ้า เนี่ย บุ๋มสิอันผัดหน่อไม้ผัดอันลูกชิ้นเนาะจ้าเนาะผัดลูกชิ้นหมูใส่อันหน่อไม้แล้วก็ใส่โหระพาเนาะจ้าเนาะแล้วก็ บุ๋มสิเฮ็ดเป็นสองอย่างเนาะจ้าเนาะอันอีกอันหนึ่งน่ะของคุณแม่เนาะจ้าเนาะบุ๋มสิใส่อันร่อนให้เลาเนาะจ้าเนาะแต่ว่าของบุ๋มน่ะ บุ๋มสิใส่แบบพริกหลายๆเผ็ดๆแซ่บๆนะจ้าพี่น้อง นี่ อันนี้ร่อนบุ๋มก็แช่น้ำไว้แล้วเนาะจ้าเนาะนี่ อันนี้ก็สิใส่ให้แม่เนาะจ้าเนาะ ว่าเอาแบบบ่เผ็ดให้เลานะจ้ะ เลากินแบบบ่เผ็ด โอ้ยถ่านแตกพี่น้องเอ้ย ใส่พริกน้อยเดียวก็พอเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่พี่น้องอันดังเตาถ่านคือเก่าจ้ะควันวีๆอยู่ เดี๋ยวเติมอีกจักหน่อยก่อนเวลาใส่เครื่องลงไปนะมันจั่งได้ นัวๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ ที่เหลือนี่เป็นของบุ๋มหมดเลยนะจ๊ะ เผ็ดมันค่อยแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะโอ้ยมันจักหน่อยนะจ๊ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นกระทะบ่ โอ้ยควันพี่น้อง บุ๋มก็ได้คั่วบักพริกให้หอมเนาะจ้ะเนาะ คั่วบักพริกให้หอมๆเลยเด้อจ้ะ พอคั่วบักพริกหอมแล้ว ก็เอาลูกชิ้นมาใส่แม่เลาบ่ค่อยกินลูกชิ้นหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ ใส่ส่ำนี้พอนะจ้ะให้เลา ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยบัดนี้ แล้วก็คั่วคั่วคั่วให้ลูกชิ้นสุกเนาะจ้ะเนาะ บักพริกก็ตำเองคือเก่าล่ะจ้ะตำสนั่นลั่นครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย คั่วให้ลูกชิ้นสุกแล้วก็ โอ้ย ถ่านแตกพี่น้องเอ้ยบุ๋มก็สิใส่หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะจักหน่อยให้เลา เติมหน่อไม้ลงไปประมาณนี้แล้วจ้ะ หน่อไม้นี่บุ๋มซื้อน้ำป้าเมื่อวานนี่เราไปหาเนาะจ้ะเนาะเราเอาต้มขายหน่อไม้ส้ม คั่วจักหน่อยแล้วก็เติมน้ำเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำแล้วก็ปรุงเครื่องแล้วจ้ะบุ๋มก็สิใส่ เขียวหน่อยนึง
Everybody shake it, baby.
ใส่ซีอิ๊วขาวให้เลาหลายเติบจ้ะเลามักซีอิ๊วขาว แล้วก็นี่ บุ๋มสิเติมซีอิ๊วดำให้เราเนาะจ้ะเนาะให้เพื่อที่ให้สีร่อนมันเปลี่ยนสีจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องเติมหลาย ใส่ลงไปจักหน่อยก็พอเนาะจ้ะเนาะ เติมรสดีนำเนาะจ้ะจักหน่อย เพื่อความแซ่บโอ้ยทานแตกพี่น้องเลย แตกเครื่องของเรากันใหม่เลยพี่น้อง ไฟก็เริ่มแล้วร้อนออกมาแล้วเนาะ เออโอ้ยบัดนี้พี่น้องเออ เออเออเออโอ้มาแตกคักแน่บัดนี้ หาแนวกันไว้ก่อนเนาะ ไฟโป่งพี่น้องเอ้ยลงเด้งลงเด้ง เละเทะเลยบัดนี้ก้อนใดเนาะบัดนี้เนาะ เออ โอ้ย ฟงคักฟงแน่ <laughs> ขอหาแนวมาปิดแป๊บนึงนะจ๊ะ อ้าวมาต่อกันเลยจ้ะบัดนี้ ระหว่างอันบุ๋มไปหาน้ำมาอัดไฟเมื่อกี้นะจ๊ะบุ๋มก็สิเอาร่อนใส่เลยนะจ๊ะบัดนี้ พอถ้าน้ำเดือดก็เอาร่อนใส่ แล้วก็รอร่อนรอสุกเนาะจ๊ะเนาะค่อยเติมโหระพาลงไปพี่น้อง ตอนนี้ก็ซิมเบิ่งรสชาติได้แล้วเด้อจ้ะซิมเบิ่ง ได้ เติมน้ำปลาจักหน่อยอร่อย อร่อยแซ่บเลยพี่น้องเลย บุ๋มสิเฮ็ดกินกับข้าวเจ้านะจ๊ะมื้อนี้โอ้โฮ ไอ้ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยจ้ะ ข้าวเจ้าบุ๋มก็หุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะ หุงแบบบ่รินน้ำเนาะจ๊ะเนาะเอาค้างไว้เลยแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆไว้บัดนี้ นี่ก็รอ ให้ร้อนรอสุกแล้วจะคนไปเรื่อยๆ พอแต่น้ำเริ่มแห้งแล้วจ้ะเนาะร้อนเริ่มสุกก็เติมโหระพาให้เราได้แล้วจ้ะ นี่โหระพา โอ๊ย ไฟแตกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดน่ะฟงดงเด้งดงเด้งอยู่ เบิ่งความร้อนของกระทะเราจ้ะไอห่วยๆพี่น้องเอ้ย พอแต่ใส่โหระพาลงไปจ้ะมันหอมมันหอมกลิ่นโหระพาเนาะน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย หอมโหระพาบักคักเลยจ้ะ ขอชิมเบิ่งเส้นจักหน่อยก่อนบัดนี้สุกหรือยัง สุดยอดแล้ว นี่ก็ เสร็จแล้วเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นอันแบบของยายเนาะจ้ะเนาะบุ๋มผัดให้เลาบ่เผ็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเทใส่จานไว้ให้เลาก่อนเด้อจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะหน้าตาของคุณแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ มาต่อรสชาติของบุ๋มเนาะจ้ะบัดนี้ บุ๋มก็สิเติมน้ำมันลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะบ่ต้องใส่หลายบัดนี้ก็ บักพริกที่เหลือพี่น้องใส่เลยบัดนี้ แล้วก็เอาน้ำโคเลโคเลถ้วยไว้จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ไว้จะใส่ไว้ถ้าเติมตอนนั้นปรุงเครื่องเนาะจ้ะเนาะ ผัดเผ็ดๆกินกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งบักพริกเอาจ้าพุ่นน่ะ หน่อยหรือหลายส่ำใด คั่วแล้วคั่วแล้วหอมๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ไฟกำลังร้อนพี่น้องเอ้ย คั่วแล้วหอมก็เติมอันเนาะอัน ลูกชิ้นลงไปแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ เติมน้ำจักหน่อย <coughs> ไอแล้ว <coughs> โอ้ย มันก็สิเอาน้ำมัน ที่โคเลโคเลถ้วยไว้ว่าหั้นน่ะจ้ะมาใส่อีก แล้วบัดนี้ก็ สิเอาหน่อไม้มาเติม <coughs> ไอรสอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ยไอ เติมหน่อไม้ลงไปเลยนะจ๊ะบัดนี้ นี่ก็เติมเครื่องบุ๋มก็สิใส่ฝาเขียวลงไปเนาะจ้ะเนาะ ฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะเนาะเติมลงไปเลย บุ๋มก็สิเติมน้ำปลา <coughs> ใส่ข้างๆกระทะนะจ๊ะยามที่ร้อนๆน่ะโอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย บุ๋มสิใส่รสดีแล้วจ้ะ รสดี ช้อนชาครึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบุ๋มบ่ใส่ชูรสบุ๋มสิใส่แต่รสดีแล้วก็แล้วไปเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าของบุ๋มนี่บุ๋มสิบ่ใส่ร่อนนะจ๊ะบุ๋มนี่ผัดแบบนี้แล้วก็กินกับข้าวเจ้านะจ๊ะเนาะแต่ว่า คุณแม่เลามักใส่ร่อนนะจ๊ะบุ๋มก็เลยใส่ให้เลา หือเสียงคุณแม่เลาไอแล้วพี่น้อง <laughs> ซิมมันก็ได้จ้ะบัด สุดยอด แซ่บสุดๆจ้ะเติมน้ำตาลจักหน่อยนะจ๊ะว่างั้น บ่ต้องเติมหลายนะจ๊ะเติมจักหน่อยเดียวพอ โคเล่โคเล่ไปพี่น้องเอ้ยแบบ ชิมอีกก่อน ยอด มื้อนี้ผมก็สิเติมโหระพาเนาะจ้ะเพราะว่าหน่อไม้กับลูกชิ้นน่ะเลาอั่น สุกแหน่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เติมโหระพาลงไปเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมี้ยนของก่อน คนๆให้โหระพาเลาสุกทั่วกันเนาะจ้ะเนาะ ชิมยังแสบปากเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอั่นสิเอาตอนนั้นเสร็จให้เบิ่งเด้อจ้ะขอคั่วให้เสร็จแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อ้าวนี่เนาะจ้ะก็สิเป็นหน้าตารสชาติที่บุ๋ม มักเนาะจ้ะเนาะบักพริก หลายๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะไอห่วยๆจ้ะเห็นบ่เห็นไอห่วยๆบ่ ก็สิเป็น2แบบนะจ๊ะนี่ก็สิเป็นของคุณแม่เนาะจ๊ะเนาะผัดแบบบ่เผ็ดให้เรานะจ๊ะอันนี้เป็นของบุ๋ม รสชาติ สุดยอดเนาะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็บุ๋มก็ขอจบคลิปอัน การเฮ็ดผัดหน่อไม้โอ้ผัดลูกชิ้นเนาะจ๊ะเนาะผัดลูกชิ้นใส่หน่อไม้ใส่โหระพาแต่เพียงเท่านี้เนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย นี่เนาะจ้ะเนาะหลังจากที่บุ๋มผัดให้ คุณแม่เลาแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็กำลังกินแล้วจ้ะเนาะอย่างแซ่บสุดๆพี่น้องเอ้ย กินกับบรรยากาศฝน ฝนรินๆเนาะจ้ะเนาะโอ๊ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ยเข้ากันอ่อมล่อมจ้ะ กินกับข้าวเจ้าโอ๊ย อะยิ้มหน่อย <laughs> ผัดให้เลาแล้วๆว่าหั้นเนาะจ้ะเนาะก็ เอามาจัดให้เลากินเลยเนาะ เมนูนี้เนาะจ้ะสูตรเด็ดของบุ๋มเนาะจ้ะเนาะ ปกติอาจสิเป็นใบอีตู่ไทยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบุ๋มสิใส่โหระพาแทนเนาะจ้ะเนาะมันก็สิหอมต่างกันเดะจ้ะ รสชาติที่ เยี่ยมยอด ฮูฮาๆแล้วขนาดให้ใส่ให้เลาน้อยเดียวนะจ้ะพริกอะ <laughs> สุดยอดเลยจ้ะ ก็สิให้เลากินแบบท่าสบายๆของเลาเนาะจ้ะเนาะ เสื้อแขนยาวอะพี่น้องเอ้ยหนาวเดะมื้อนี้ฝนตกรินๆเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดบุ๋มก็สิ ให้เลากินให้อิ่มเนาะจ้ะเนาะก็สิถ่ายให้เลาเบิ่งว่า รีวิวรสชาติเลาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะถามเลาเบิ่ง แซ่บบ่อีแม่
แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
<laughs>
แซ่บทั้งตวง
ก็สิให้เลากินให้อิ่มเนาะจ้ะเนาะก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า